สวัสดีครับ มื้อนี้เกษตรพันธุ์ใหม่พาชมทงไฮ่ทงนานะครับ พาเบิ่งทงไฮ่ทงนา ในนาสิเข้าสู่หน้าหนาวนะครับ ปลายฝนต้นหนาว อันนี้เป็นนาของผมเองนะครับเนาะ ตอนนี้ผมก็ปลูกข้าวครับ ปลูกข้าว ข้าวเหนียวกับข้าวเจ้า ตอนนี้ข้าวกำลังสิซอดนะครับ ข้าวกำลังสิซอด สวยงามเลยทีเดียวปีนี้ ฝนดีนะครับ ฝนดี พาชมทุ่งก็แล้วกันนะครับวันนี้ ตามไฮ่นาก็สิมีต้นข้าวนะครับ แล้วก็ตามคันนานะครับ เกิดผมก็สิปลูกกล้วย ผมก็สิปลูกกล้วย ก็ว่าสิเฮ็ดในรูปแบบของไร่นาสวนผสมนะครับ เนี่ย ก็แบ่งพื้นที่บางส่วนเพื่อปลูกไม้ผล แล้วก็ไม้ประดับนะครับ เพื่อความสวยงามนะครับ ข้าวงามงาม ข้าวงามอีหลีครับ ที่นาประมาณ 9 ไร่ ตัดหญ้าใหม่ๆ ผมก็สิเฮ็ดรูปแบบของมีถนน เป็นทางยาวนะครับ ผ่ากลาง ถนนผ่ากลาง ทางด้านนี่ก็สิปลูกเป็นข้าวเจ้านะครับ ด้านนี้เป็นข้าวเจ้า กำลังงาม กำลังสิซอด เป็นข้าวเจ้า เป็นข้าวเจ้า ส่วนด้านนี้จะเป็นข้าวเหนียวนะครับ เป็นข้าวเหนียว ทางด้านนี้จะเป็นข้าวเหนียว ตามด้วยทุกคันนานะครับ ผมก็สิปลูกต้นกล้วยไว้ ปีนี้เป็นปีที่ 2 ครับ กำลังงาม กำลังสวยงามเลยทีเดียว เนี่ยครับ ตอนนี้ขยายนะครับ ขยายกล้วย เนี่ย ข้าวกำลังสิซอดครับ บ่ได้ใส่ปุ๋ยหลายปี สวยงามเลยทีเดียว ครับ สวยงามมากนะครับ ข้าวปีนี้ โอ้ย งามขนาดเลย มันสิล่มนี่แล้วไปเนี่ย นี่คือการปลูกกล้วยครับ นำคันนา ส่วนตรงนี้ก็คือจะเป็นฝรั่งนะครับ <laughs> ฝรั่ง